นิวรณ์ห้า คือกามฉันทะ พยาบาท ถีนมิทธะ อุทธัจจกุกุจจะ วิจิกิจฉา กามฉันทะคือความคิดในทางพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสห้าช่องทางของอายตนะทางกาย พยาบาทในทางไม่ยินดีในอายตนะทั้งห้า ถีนมิทธะจิตที่หดหู่ซึมเศร้า ความง่วงเหงาหาวนอน อุทธัจจกุกุจจะความฟุ้งซ่าน วิจิกิจฉาความสงสัยลังเล ห้าตัวนี้เป็นเครื่องให้ปัญญาทราม ห้าตัวนี้เป็นเครื่องให้ปัญญาทรามจำไว้เลย ใครอยากให้ตนเองมีปัญญา ให้ลูกน้องมีปัญญา ให้องค์กรของตนเองเป็นคนมีปัญญา ฝึกให้เขาละนิวรณ์ห้าเรื่อยๆ แล้วปัญญาจะมาเอง ปัญญาแล่น ปัญญาเร็ว ปัญญากว้างขวาง ปัญญาไพบูลย์ ปัญญาทุกประเภทพระองค์ตรัสบอกไว้มาก จะมาสู่คนนั้นเอง วิธีง่ายๆในการละนิวรณ์ห้าคือมาเจริญอานาปานสติ รู้ลมหายใจเข้าออก การรู้ลมหายใจเข้าออก เป็นกองกุศลที่แท้จริง เป็นสติปัฏฐานสี่ เป็นกายคตาสติ เป็นได้ครบทุกเรื่องเลย รู้ลมหายใจอย่างเดียว เป็นไปพร้อมเพื่อนิพพาน วิชชาวิมุตติจะเกิดขึ้น พระองค์ตรัสพระสูตร เมื่ออานาปานสติบริบูรณ์ สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ โพชฌงค์เจ็ดจะบริบูรณ์ วิชชาวิมุตติจะบริบูรณ์